อุ้ยพี่เกลโยนอย่างนั้นเลยลูกเอาให้มัน โอ้ยนั่นให้กินลูกอ่ะแล้วก็ปล่อย
พี่เกลให้เขาเลย
น้ำ
อ๋อให้ด้วยให้ด้วยให้ด้วยม้ามให้ด้วยอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว มันจะกัดมือมันจะกัด
เก็ตให้ด้วย พี่เกลเอาถาดไปให้คุณยายไป
อ่ะดูดูดูพี่เขา
เอาหมดแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย หมดแล้วปะ
บ๊ายบายพี่เกลบ๊ายบาย ไปกัน
สนุกมากเลยอะให้อาหารกวางเฮ้ย ทำไมตัวนั้นไปยืน
นี่เก็ตเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่รอนะครับ รอแม่กับพี่เกลเข้าห้องน้ำอยู่ไหน ไปไหน นี่มาดูกวางมาดูกวางมาดูกวางรอมา กวางอยู่ตรงนี้ไปป้าพามา เดินมาเดินไป เดินไป มา ตามน้องเกตไปเลยเกตเขาจะพาไปดูกวางนะครับ โน่นใช่ไหมนั่น ใช่กวางไหมเห็นหรือยัง เห็นหรือยังดูเพื่อนๆดูกวางใช่ไหมเนี่ย ฮะ ดูดูเพื่อนๆเราก็จะ ก็จะมีรถอยู่สองสามแบบ นะคือรถชมวิวกับรถกอล์ฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถส่วนตัว เบอร์ห้าคันไหนเนาะ อ๋อโอเคนี่นะฮะไปเด็กๆขึ้นเลย คุณแม่นั่งฝั่งนี้ เนี่ยอันนี้เป็นรถรถเรานะครับ ส่วนตัวมาจำถูกมากนะครับ โอเค
อ๋อช
อ่านี่เราขับรถกันเองนะเพื่อนๆว้าวไหนพี่เกลอยู่ไหน
ู <laughs> พี่เกล
พี่เกลพี่เกลเขานั่งข้างหลังคนเดียวนะครับเพื่อนๆ
พี่เกล <laughs> เย้
<laughs> อ้าว
โอ้เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรกันป๊าป๊าเป็นคนขับนะคะ
ไปกันเลย
เย
มาจับลูกดีๆเกลจับดีๆนะลูก
้ อ่าอ่าโอ้น้องเกดดู
อ่าป้าพาไปป้าพาไป
น้องเกดดู โอ้ยพี่เกลค่ะพี่เกลร้อนแม่ลูก
อ่าใจเย็นๆทุกคน
ตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้อะไรอ่ะ หมาป่า
สุนัขจิ้งจอก
ตรงนี้ใช่ไหมที่มีหมีอ่ะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้จะยังมีอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้หมีไม่น่าอยู่แล้วเขาอยู่ไหมนะ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องลบลบโอ้ดูดูฟลามิงโก้
เพราะว่าตอนนั้น
เนี่ยนี่คือนกฟลามิงโก้นะเพื่อนๆดูสิ
โอ้
นกอันนี้ของจริงนะ โอ้
นกค่ะนกนกนก
นก
นี่ไง นี่ ไปกันต่อนะคะ โอ้
เอ้ยอันนี้ไฮยีน่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไฮยีน่า
วะ
ไฮยีน่าใช่
ไม่มีไม่น่าจะมีเขา
นี่หมีตรงนี้หรือเปล่าตอนนั้นอะ
อ่าใช่ใช่ไปไปดูกัน โอ้ยลีเมอร์ลีเมอร์โน่นโน่นโน่นลีเมอร์อยู่โน่น โอ้ยเราไม่ได้ไปดูมันนะ
เออนั่นไงตัวเล็กๆนอนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
นั่นไง
อะปะ
ใช่
นั่นไง
อู้ดูมันมองไม่เห็นเลยเพื่อนๆในสวนลีเมอร์เดี๋ยวเราต้องไปก่อน
มัน
ไงริเวอร์
เหมือนกับเขาจัดพื้นที่ใหม่นะ
L L E M U R
จริงๆ ใช่ ใช่เขาจัดพื้นที่ใหม่ตอนนั้นเราลงมามันจะมีหมีมีอะไรก่อน
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้อะไรเออ
ลีเมอร์มั้งเนี่ยสวนลีเมอร์ ขึ้นไปดูกันไหม โอ้ยมีนกด้วยอ่ะ โอ้เพื่อนๆเขาเขาไม่น่าจะให้เข้าใกล้แถวเนี้ย
โอเค
ตอนนั้นเขาให้เข้าเลย
นี่ไงพี่หมีอยู่ตรงนี้
อ๋อเนี่ยพี่หมีอยู่ตรงนี้
โอ้ถูกแล้วป้าเขาอยู่ที่เดิมนั่นแหละ
อ่ะโอเค
อ่าเสร็จแล้ว
โอ้ดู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 อันนี้นกอะไร ดูดูเสียงเขาดิเกตเห็นไหมนู่น
เกต เกตจ๋า
โน่นนู่นตัวใหญ่มากโอ้ย
โอ
โน่นนะเพื่อนๆดู
้ นก นก
โอ้ฮะ
นกโอ้ลูกเกตเรียกนกเลย
ปากยาวมาก
เห็นไหม
โอ้เฮ้อ
นก
อ่ะไปเดี๋ยวจอดรถตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูหมีกันก่อน
ต่อไปตรงนี้คืออะไรแบบว่า
ตรงนี้คือสถานีหมีนะครับไปเดี๋ยวเราจอดรถกันแล้วเดี๋ยวป้าใส่เบรกมือ อ่ะใส่แล้ว จับ อ่ะไปพี่เกลลงไป
ต้องเอากระเป๋าไปด้วยใช่ไหม
ไปไปไปมันหนักเหรอ
อ่ะแม่ถือแม่ถือ
มันหนักเอาให้แม่ถือให้แม่ถือ
ไปไปน้ำกัน
ป่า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 
ไปพี่เกล
ดูครับเราดูสถานีหมีนะครับเพื่อนๆ
นู่นนู่นไปดูไปดูหมีป่ะ ไปกันเลย
คุณแม่เขา อืม
นี่ไงนอนอยู่นู่นนอนอยู่นู่น
นู่นพี่หมีอยู่นู่นนะครับเพื่อนๆนู่นพี่หมี
นอนอยู่นู่น มันคงร้อนอ่ะ
ใช่พี่หมีเขาน่าจะร้อนนะ
โอ้ยเมื่อก่อนมันมีตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่ามัน
เขาให้อาหารไงตรงเนี้ย
มันเหลือตัวเดียวมั้ง
ใช่
หรอทำไมน่าสงสารจังน่าจะเหงานะ
ใช่ไหมเดี๋ยวป้าพาไปยืนดูไป
ต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้คือ
เดี๋ยวเราไปเราแวะตรงนี้ก่อนดู โอ้ดูเขานะ ด
อาณาจักรนูกนะคะเดี๋ยวเราไป
เห็นไหม นก
นกอะไร
นกกาบบัวนะ
นกกับบัว
โอ้เยอะมากดูดิ ดูดูเขามีลูกน้อยด้วย ให้ลูกน้อยกินอาหารกันนะ
เอาลงไปดูกันปะ
แกชอบปะ
เห็นนกไหมลูก น้องเกดเห็นนกไหมคะว้าว
มีผีเสื้อด้วย
ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลย
ปะได้
นี่นะทุกคน
ว้าว
ตอนนี้เราอยู่อาณาจักรนกกันนะครับเพื่อนๆ
พี่เกลค่ะดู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 หางดิหางมันขาดเลยอ่ะแต่จริงๆมัน มันจะเป็นไอ้นี่ของมันอ่ะ
ใช่
โอ
เฮ้ยทุกค้นเฮ้ยนกกับตัวขาวหรือเปล่า
น่าจะ โอ้ยอันนี้คือ
โอ้โห
ลุงลุงป้าป้าเขาให้อาหารนะเขาจัดสวนให้มันนะลูกนะ
ว้า
ทำความสะอาดเห็นไหมโอ้ยดูสิดูสิดูสิ
ว
เราไม่ได้ดูนกกับตัวขาวเลย
อ่าเดี๋ยวก็ได้ดูนี่เนี่ยเดี๋ยวพาลงไปตรงนี้ตรงนี้น่าจะมี พื้นที่ให้เราเข้านะตรงนี้จะมีน่าจะมีห่าน
เฮ้ยไก่
โอ้นี่ดีดีดีไก่อะไรเนี่ยไก่เปอร์เซียปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมไก่สีขาวก็มี
โอ้ไก่ดำญี่ปุ่น ใช่ดูดิ
ไก่ดำญี่ปุ่นพี่แก้วให้เพื่อนๆดูป้ายด้วย <laughs> มันคือ มันคือไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ไอ้ขาวทุกคนเห็นมันไหม
ใช่ เฮ้ยพี่แก้วตรงนี้ก็มี นี่ที่มันเป็นสีอื่นอ่ะ
เออ
โอ
อันนี้น่าจะเป็นสวนสัตว์เปิดเฉพาะตรงไอ้นั่นนะเพื่อนๆอันนี้สัตว์ปีกเขาต้องขังกรงไว้เดี๋ยวเขาหนีนะ
้ ไก่
ไก่นะทุกคนไก่ต๊อก
เออ เดี๋ยวหนีหมดนะอ่าฮะ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยมีรถมา
อันนี้มันไก่บ้านหรือเปล่า
โอ้
เอกเอกเอก
ยเอ้ย
ดูซิตรงนี้มีอะไรบ้าง
ไป ไปกัน
มีปลาไหมทุกคน
เมื่อก่อนมันมีอะไรอยู่ในน้ำเนาะไม่ใช่ห่าน
ห่าน
ใช่ตอนนั้นตรงนี้เข้าได้
ใช่
อุ้ยไอ้แรดอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าวะ
ใช่
เออใช่ใช่แรดจริงๆด้วย
แต่ว่าตรงนี้คือรถน่าจะเข้าไปไม่ได้เราต้องจอดแล้วเดินอ่ะนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
มาจอดแล้วเราเดินเข้าไปกัน
เขาให้จอดตรงไหนได้เนี่ยน่าจะตรงนี้
ตรงนี้ได้ไหม
น่าจะได้
ทุกคนรอก่อนนะคะ
ไม่ไม่ตรงนี้ไม่น่าจะไปดูแรดได้นะ
เดินนี่เดินตอนนั้นเราเดินอ๋อไม่เราก็ขับอ้อมเลยก็ได้ค่ะ
น่าจะอ้อม เหรอ อ๋อโอเค
มันจะมีทางไปอยู่เดิน
นี่นะทุกคนเรากำลังขับรถไฟไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาบอกไหมว่าเราจะต้อง
คืนอยู่สิบเอ็ดโมง ไปฟ้าพาไปคืน
อ๋อตรงนี้มีที่นั่ง
พี่เกียวซ่อมก่อน
ซับเหรอ
จ้ะ
จึ๊บ
เก็บถ่ายต่อโอ้ยครับพี่วาล่า
นี่พี่เกล
ดูดิดูดิดูดิ
พี่มาล่า
โอ้ย
โอ้ระวังระวัง
อ่า
โอ้
ระวังระวัง
ยดูดูดู คาปิบาร่า ไอ้หนูยักษ์
พี่เกลหนูน้ำ
โอ้ดูไอ้หนูยักษ์ ดูนะครับเพื่อนๆโอ้มาดูเก็ตเก็ตเก็ตจับไว้จับไว้ดูดูดูนี่มาดูมันกินเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย
ตัวอะไร หนูยักษ์
คาปิบาร่า คาปิบาร่าอย่าจิ้มนิ้วเข้าไปนะมันกัดนิ้วขาดนะสาวๆ
ว้าว โอ้ยดูแม่ดูมันฟองตูดใส่เราด้วย
ไหน
เดี๋ยวข้างหน้าจะมีเลือดเสือใกล้ๆกันนะครับ
โอ้นี่ไงเดินน้องเกลเดินมาแล้ว
ดูน้องเคสดูเห็นไหม
พี่จ๋อมันเดินมาแล
เห็นไหม้
วนี่
มันไม่สนใจเราเลยอ่ะ
ใช่มันไม่สนใจแล้ว
หิวเปล่า ร้อนอ่ะ
ขอกินดีกว่า <laughs> ไป
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> โอ้โอ้เมเดียวจะปืนอย่างเดียวเลยไปไปไปปืนโอ้ น้องเขาจะขี่รถอย่างเดียวเลยชนชน พี่เกียวกระโดดขึ้นรถไปแล้ว ทีนี้เราไปดูแรดกันนะ
ป้าก็อยากนั่งตรงนี้
อืม อืมเกตไม่ยอมนะครับน้องเกล ตามมาดูเจ้ากาปิบาร่าจนได้นะครับ อ๋อ
โอ้
ใช่ มามาดูตรงนี้แล้ว มาดูตรงนี้ตรงนี้โอ้เห็นไหมนู่นนู่นเขากินน้ำอยู่นู่นนู่น โอ้มีว่ายน้ำด้วยครับเพื่อนๆดูสิ โอ้ดูเขาว่ายน้ำกัน สนุกสนานเชียวถ้าอยู่ป่าอเมซอนนี่ตกเป็นอาหารของอนาคอนดาหมดแล้วนะ ไอ้เข้กับอนาคอนดาชอบมากเลย โอ้พี่สาวมาอีกคนแล้วครับ พี่สาวจับมือน้องไว้ด้วย โอ้ย โอ้ยปีนแล้วปีนแล้วไม่ปีนไม่ปีนนู่นนะครับเพื่อนๆเขาเล่นน้ำอยู่นู่น
โอ้ย
กระโดดขึ้นตัวหนึ่ง
กระโดดหย่อยขึ้นเลยอ่ะ
อันนั้นก็เล่นน้ำอยู่นะ
อืมอืมตัวกินก็กิน
อ่ะสาวๆ
เป็นระวังนะคะลูกตกหมุนลงไปกับปีบาร่าไม่ค่อยไหวนะ
อืมรองเท้าหล่นรอบนี้จบเลยนะเนี่ย น้ำเนี่ยป่ะป่ะไปกินน้ำกันป่ะเดินทางต่อ
คาปิบาร่ามันเป็น
เป็นสถานีต่อไป
สัตว์ที่กินไม่คนตอนนี้เราก็ขี่รถแล้วนะคะ
บาร่า
โอ้ดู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 เราจะไปดูแรดขาวกันนะเพื่อนๆเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะเพื่อนๆพี่เกลเห็นหรือยัง
นี่ ยังเลยค่ะ
เกลเห็นเขาหรือยังอันนี้เป็นแรดหายากมากนะใกล้สูญพันธุ์แล้วนะลูก
แรดขาวเหรอ
นะเพื่อนๆบอกเพื่อนๆด้วยเพราะว่าคนล่าเขาน่าสงสารเขาไหม นี่ตัวอย่างใหญ่เลยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไหน
อุ้ยนี่ไงนี่เขาโอ้ยตัวอย่างใหญ่เลยไป โอ้ไปไปพาไปดูนี่แรดของจริงเลย ตัวเป็นๆเฮ้ยไป
เฮ้ยนี่ดู
เฮ้ย
ไปไป เดี๋ยวป้าล็อกก่อน
ลงแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย
ไปน้องเกดไปดู โอ้โหพี่เกลพาไปแล้วครับ
เฮ้ยผีเสื้อ
เกลไปแล้วนี่คือแรดตัวเป็นๆนะเพื่อนๆ โอ้
ผีเสื้อ
ยผีเสื้อด้วย
เป็นธรรมชาติไงลูก
โอ้ยเนี่ยน้องเกดเห็นไหมเนี่ย แรดเนี่ยแรดสวัสดีเพื่อน โอ
โผล่หน้ามาเจอกัน
้ รู้ไหม
เฮ้ยผีเสื้อผีเสื้อม่วงสวยมากตัวนี้
อื มดูนะครับสาวๆเขา เนี่ยอันนี้คือแรดขาวนะตัวเป็นๆเลยนะเพื่อนๆเนี่ย หาเขายากมากเลยนะตามธรรมชาติเนี่ย เขาเขินหรือเปล่าเนี่ย แม่แม่พามาดูทางนี้สิโอ้ยน้องเกลมาดูทางนี้
เห็นไหมลูกเห็นอะหอย
อืมเขาเขินหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยตัวยังใหญ่เลยอ่ะ
แม่เอาอุ้มขึ้น
มาเก็ตเก็ตดู
โอ้ยเกดดูเขากินเห็นไหมเนี่ย
นู่นดู
ของจริงนะเนี่ย
ใหญ่ ตัวยังใหญ่เลยครับตัวยังใหญ่
ฟ้าสูงไหมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
สูงนะ
สูงนะ
ถ้ากระโดดลงไปขาหัก
ครับ
เบ้
นู่นแรดแรด แรดโอ้ยดูเขาหลบอืมเขาน่าจะเขินนะ
อ๋อนะ
อ่า เขาน่าจะขี้อายนะเพื่อนๆ อ่ะดื่มน้ำก่อนเช็ดดื่มน้ำก่อนร้อนลูกร้อนหน้าแดงแล้วร้อน หูเขาไปแล้วนนท์ เขาไปแล้วเพื่อนๆดูสิ หูตัวใหญ่มาก เขาล่มดีกว่าเว้ย
ดูตูดมัน
โอ้ดูดิเนาะคนไปล่าเขาได้ยังไงเนาะ
เขาอายเหรอเขาหลบอ่ะ
อืม
ใช่เขาไม่โผล่หน้าให้เห็นเลย
อ่ะทีนี้เราก็มาดูนะครับหลังจากดูพี่ลาเสร็จฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามเราก็จะเป็นเนี่ยเพื่อนๆชะนีมือขาวนะนู่นดูเขาสิ
นี่เห็นไหมมันอยู่
นู่น เห็นเปล่าลิงโอ้
เห็นไหม มันเกาจักรแล้ด้วยอ่ะ
ดูเห็นไหมเนาะเขาเกาอยู่นน
เอ๊ะ
สวัสดี
เฮ้ย
เฮ้ยมีปลาด้วยเหรอ
มันเก็ต bye bye เขาหน่อยเร็ว
ใช่ใช่ใช่
มันเก็ต bye bye เขาหน่อยเร็ว
สวัสดี
ดูปลาเหรอ
อันนี้เขาทำน้ำพี่เกลอย่าไปใกล้พี่เกลอย่าไปใกล้มากเดี๋ยวเลื่อนลง อันนี้คือเขาทำน้ำไว้เพราะว่า ลิงเนี่ยพวก เนี้ยเขาจะขนเขาจะซับน้ำนะแล้วเขาจะว่ายน้ำไม่ได้นะก็เลยทำเป็นบ่อน้ำขั้นเอาไว้นะเพื่อนๆนะ อ่า นะ โอ
เฮ้ย้ดูดู
เป็นไรลูกหนูกลัวเหรอ ไม่กลัวหรอกลูกนนเห็นไหมเขานั่งอยู่เฉยๆ ไป เดี๋ยวเราบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายยังเจ็ดบ๊ายบายไปสถานีต่อไปกันดูสิ่งที่ตื่นเต้นนะ เสือนะ ไปพี่เกล ไหนอยู่ตรงไหน ไปเกลมาดู
ตรงนั้น ก็
โอ้ยพี่เกลนี่เนี่ยเนี่ยขึ้นไปตรงนี้ได้
นี่ไงมีบันไดอยู่
เราถ่ายอยู่พี่เกลเอาขึ้นสูงๆเลย แต่เขามาอยู่นี่นะ นี่ให้ขึ้นไหมเนี่ย น่าจะให้ขึ้นนะ
ขึ้นได้ไงดูผ่านกระจกตรงนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่ไป
ไปกันเลย
ไปถ่ายให้มา โอ้ยอันนี้มีบันไดให้ขึ้นนะ คน ดู
เย้
บันไดคือหวาดเสียวมาก
ใช่ โอ้สิงโตก็มีว่ะฝั่งโน้น เดี๋ยวไปดูเจ้าป่ากันฝั่งโน้นนะ
นู่นเจ้าค่ะ
ตรงโน้นมีเจ้าป่าเพื่อนสิงโตนะ
นั่นไง
ใช่นอนอุกลูกอยู่โน่นไปเราไปดูตรงนี้ก่อน
ไม่
เราไปดูพี่เสือก่อนห้ามเคาะนะ นี่คือต้องเชื่อฟังเจ้าหน้าที่นะเขาเขาห้ามเคาะนะ
ไม่ดูมัน
เพื่อน
อืม
มีแบบกวางตายด้วยอ่ะเขาทำ
ดู ใช่ นู่นแต่ว่าเขานอนอยู่นู่นดูเขาเห็นไหมเพื่อน
นั่นไงนั่นไง
นู่น
ๆเสือขาว นี่คือเสือโคร่งอินโดจีนวะเนี่ย
พี่ต้องทำแบบหนาแน่นมากๆนะนี่ เขาทำยังไม่เสร็จมั้งนี่
ใช่
เฮ้ย
เห็นไหม
พี่จ่ายเห็นเสือไหมนู่นเสือ
อืม
เกนมองไม่เห็นอะไรสัก
นู่น
เขานอน
อย่าง
นู่นเสือ
อยู่นู่นเขาร้อนนะ
แม่น้ำปลาอยู่ไหน
ไป โอ้เสือ แต่ทีนี้มันจะมองเห็นสิงโตไหมล่ะ ฝั่งตรงข้ามนะเพื่อนๆเป็นเจ้าป่าของเรานะ
นู่น
เกี่ยวระวังนะ โอ้มาแล้วโอ้ดูดูดูเขามาแล้วมามา
เฮ้ยดูดูมันโดดดูมันโดด นี่ไงดู
มาเร็วเร็วเร็วสาวๆเร็ว โอ้อันนี้เป็นสิงโตตัวผู้กับตัวเมียเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โอ้โอ้เขาจะผสมพันธุ์มั้ยน่ะใช่ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อันนี้คือเป็นช่วงที่ เขาผสมพันธุ์กันนะครับ นี่น่าจะช่วงติดสัตว์อยู่นะ มาเร็วเร็ว
ลงบันไดไม่ได้จ้า
ไป
สิงโตสิงโต
มาตรงนี้เร็วสาวๆเร็ว โอ้เนี่ยนะ
ตัวแห้งเชียว
นั่นคือเจ้าป่าโอ้เขาไปแล้วเขาไปแล้วน่าจะโมโหนะ อ่า ไหนดูเขาไปดูมนุษย์นะ มนุษย์หัวเราะอะไรอ๋อเอา
เฮ้ยดูดูดูเขาดิ
ไหม
เห็นไหมอุ้ย
อ่าถอยมาถอยมา
เหยียบอะไรมะม่วง
อืม คนน่าจะหัวเราะเขาตอนเขาติดสัตว์เขากำลัง
เขาก็เลยโมโหอุ้ยเหยียบหมากอะไรเอ่ย
หมากมะม่วง
หมากมะม่วงเหรอ
อันนั้นเป็นตัวผู้นะ เนี่ยสิงโตนะครับ
มีกันสองตัวเหรอน่าสงสารจังเลยอ่ะ
น่าจะเป็นคู่ หันหน้ามาแล้ว
เกือบลื่นนะ
โอ้เขาขู่เลยนะเขาเป็นเจ้าป่านะมาหัวเราะเขาเนาะ เขากำลังใส่เดี่ยวกับแฟนเขาอยู่
เหมือน เหมือนไอ้ตัวนั้นอะไอ้อะไรนะ
แม่อย่ามาเนี่ย
อาของอะไรนะ อาของไอ้เจ้านั่นอะที่แห้งๆอะ อาของไอ้เจ้านั่นอะ
ไปไปต่อไป เนี่ยใกล้กว่านะ
โหมันไปขู่เลยอะ โหดมากนะเขายังมีความโหดอยู่นะ
ไปแล้ว อ่ามันน่าจะติดสัตว์
ตัวใหญ่กว่าหนูอีกใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้วครับดูเพื่อนๆ
ปกติเขาก็จะอยู่กับหญ้ากับดินเนาะตอนนี้มัน อุดหืม ร้อนน่าดู
โอ้ตายตาย
เพนกวินไหม
มีนะแต่ว่าน่าจะอยู่สวนสัตว์ใหญ่โอ้ยเจ๊ดูดิ ตอนนี้เรามาดูตรงไหนกันครับพี่เกลว้าย
ให้ดูเดิน เฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาแล้วดูเขาเล่นกันฮิปโปแม่อุ้มขึ้นสิเขามองไม่เห็นมาทางนี้แล้วสาวๆแล้ว
หยอกกัน หยอกกันด้วยเหรอเมื่อกี้
แม่มา แม่มาเก็ตมา ห้ามคอนะห้ามคอนะ สวัสดีเพื่อน
อยู่ไหนอ่ะนั่นไงนั่นไง
โอ้นี่ไง โอ้อันนั้นมีนอนอยู่เนี่ยมาแล้วเนี่ยเกตดูฮิปโป
จ๋า
เกตเห็นไหมเนี่ย
ยิบยิบ
อ่ะทุกคนหันหน้ามาป้าจะถ่ายรูปให้เกตเกล เดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นฮิปโปด้วย สองสาม
นู่นนู่นมองปะ
เกตเกตเกตจ๋าเกตจ๋า โอเค โอ้โหครับนี่เพื่อนๆดูฮิปโป
เอ๊ะ เอ๊ะนี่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 
ฮิปโปอย่าโยนนะลูกนะ
ยิบ ยิบ ยิบยิบ
มันกำลังกินอะไรอยู่อ่ะ
อันนี้ก็จะมีตัวใหญ่นะเนี่ยน่าน่าจะมุดน้ำไปแล้วนะไม่อยากสนใจคนอื่นนะ อันนี้กำลังจะลงน้ำนะ
เอาแม่อุ้มพี่แกถือให้น้องแกถือให้น้องเอาแม่อุ้มให้น้องดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูเขากำลังจะลงน้ำดู
ขอดูกับเขา
ได้พี่เกลมาสิ
น่าจะมีตัวใหญ่มุดน้ำหรือเปล่า
เกลระวังหลุดมือเกลระวังหลุดมือ
นู่นไงนู่นไงขึ้นมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยเล่นกันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยต้องรอต้องรอไม่รอไม่ได้เขา
ตัวนี้มาแบบไว
โอ้
เขาอยู่กันเป็นพ่อแม่ลูกหรือเปล่า
เจ๊เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมฮิปโปเห็นไหม นู่นเขาไปแล้วหนุนมุดน้ำแล้ว
ลูกสองพ่อพ่อหนึ่งแม่หนึ่ง
อ่าดูง่วงอ่ะหมดอารมณ์แล้ว
อ๋อตรงนี้เราก็จะไปดูต่อนะเพื่อนๆ meerkat นะเนี่ย นี่คือ meerkat
ว้าวเฮ้ยพี่เกลดูมันขุดสิลูก
อันนี้คือตัวเป็นๆนะเพื่อนๆจะจับนะ อืมอ๋ออันนี้คือเขาอยู่ระหว่างเทียบเข้าฝูงนะอันนี้คือเอามาจากที่อื่นเข้าฝูงยังไม่ได้เดี๋ยวจะโดนเอา
เฮ้ย
อะ
อีกแล้วอีกแล้ว
อันนี้เอาเข้าพวกยังไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดน
อีกแล้ว อีกแล้วจู่จีอีกแล้ว
เดี๋ยวจะโดนใส่เดี่ยวเอาดูดูดู ดูสิดูเขาสิ
ทำไมไอตัวนั้นมันแบบ
ดูมันขุดดูมันขุดดูมันขุด
เดี๋ยวเข้าฝูงไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะกัดกันนะ
ไหนดูดู
สวัสดี
ดู
เออ
โอ้ยจะง่วง
น่ารักอะอยากจับ
อันนี้เขาให้ส่องได้นะเพื่อนๆอันนี้คือฮิปโปตัวใหญ่นะ เนี่ย
อ๋อ
มองเห็นไหมอ่ะ
อ่ะเราเก็ตจับมือ
พี่เกียวมองเห็นเขาไหม
นี่มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
แต่ตรงนี้ไม่มีอ่ะ
อ๋อ
นู
อ๋อนี่ไงที่เขาเกิดตัวเล็กนี่เกิดจากสองตัวนี้แม่เล็กกับพ่อนำโชค อืมอันนี้ไม่น่าจะเห็นเขานะ เออเขาน่าจะซ่อนอยู่นู้นเขาอยู่มุมนู้นนู่น นู่นอยู่มุมนู้นไม่สนใจใครแล้วเขาร้อนเอ็ดเป็ดอยู่นู่น ไปไปไปอ่ะอุ้มอุ้มแม่อุ้มแม่อุ้ม
อ่ะอุ้มอุ้มอุ้ม
อ่าดูนะเพื่อนๆนู่นอยู่นู่นนะ
ไอฮิปโปยักษ์
อ่า ฮิปโปยักษ์เนี่ยเขาไม่ได้สนใจใครเลยเนาะ
กลับบ้าน
ไป อันนี้คือน้องเกดง่วงแล้ว
ไปเล่นกัน
ไม่ไหวแล้วครับหน้าแดงแล้วไป
อยากไปเล่นน้ำต่อ
ไป
ได้ไหม
พี่เกล
โอ้เนี่ยเขามากินหญ้านะเพื่อนๆกวาง
อืมอ่ะดู
นี่ปีนมาดูแล้วชอบชอบกวางไหนไหนอ่ะไม่ดูแล้วไปแล้วโอ้ง่วงแล้วบ๊ายบายพี่กวางน้องเกดบ๊ายบายพี่กวางก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายก็ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยเพื่อนๆอันนี้เป็นดงอีแร้งนะจะเป็นนกที่กินเนื้อฮะ อ่ะ
นี่ทุกคน
มาพี่เกล ไปกันต่อพี่เกลจับดีๆ
นี่
พี่ใจดีนะ
เดี๋ยวป้า
นะทุกคน
คะ
ค่อยๆไปเนี่ยมีตัวหนึ่งอยู่พื้นด้วยนะสีขาวนะ
นี่นะพี่
อืมมันคือแรงอียิปต์
อ๋อแร้งอียิปต์มันคือแร้งนะเพื่อนๆไม่ใช่
คือนกแร้งนะคะนี่นี่นี่
ไม่ใช่อินทรีนะมันคือนกแร้งนะแร้งอียิปต์นะเนี่ย
มันคือแรงทั้งหมดเลยแต่ว่าก็จะเป็นแบบ
นี่นะคะ
แต่ละชนิด
อืม
เน่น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 อยู่ตรงไหนหาเจอไหมเนี่ย
มันร้อนช่วงนี้มันน่าจะอยู่มันเป็นหน้าร้อนนะเนี่ย
เฮ้ย ผักกรอบ
แล้วแต่ละที่ก็ต้องแบบหาน้ำให้มันใช่ไหม
ใช่ไม่มีน้ำนี่จบเลย
เพราะว่ามัน
ไม่มีน้ำอะไรร้อนตาย
ค่อนข้างจะ ร้อนนะคะทุกคน
เมื่อไหร่อะเราสามารถขึ้นไปตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมเขาไม่
ไม่ได้เพราะไม่เห็นสัตว์เลย
เขาไม่เห็นเขาไม่เปิดใช่ไหมดูซิตรงนี้มีอะไรไหมอ๋อนกอะไรอะทุกคน
ไหน
พี่เกลนี่ไง
แรงแรงอุ้ยอันนี้อัน
ป้ายอะ
พี่เกล
นี้อะไรเนี่ย
พี่เกลคะ
อุ้ย
แล้วตัวสีดำอ่ะ
ทุกคน
โอ้ปากก็ดำนะ ดูเขาสิ อุ้ย เฮ้ยมีแต่เสียงว่ะ
เออตัวหายไปไหนวะ
น่าจะน่าจะอุ้ยนั่นไงเขาหันหน้ามาอุ้ย
เฮ้ยกระโดด
ดูเขากระโดดสิเพื่อนๆ
อ๋อน่าจะเป็นตัวนี้
หรือว่า ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงไก่อันนั้นเสียงไก่ ไม่ใช่เสียงนก
อันนั้นคือเสียงไก่บ้านเรานั่นเอง
ไป พี่เกียวซ่าไปกันจับดี
โอเคได้ได้ได้ ได้
แค่จะบิน
วางตัวนะคะ
ๆอ่าแพ้ภูเขานะดูดิดูเขามอง
นั่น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 เฮ้ย
แพ
เฮ้ยทุกคน
้ เนี่ยเห็นไหมใกล้ๆเนี่ย
เออมันอยู่ตรงก้อนหินหนูมองหนูมองไปตรงนู้น
อ่า ใช่ เขามองหน้าหนูอยู่นะเนี่ยเขามองหน้าหนูอยู่แบบ
คน
อะไรวะ
เห็นหรือเปล่าตรงนั้นอะ
แพะแพะแพะนี่ไงนี่ไงนี่ไงแพะ
ใช่ อืมไป
นี่
กันไปกันไปกันพี่เกียวไปกัน
บายบายทุกคนบายบาย
นี่อย่างวะ
อย่างว่า
มาเห็นอย่างวะ
เอออยู่มอมอแม่แม่อยู่เนาะ
กูกำลังสินอน
พี่เกลน้องแค่จ๋า
ทุกคนมองเห็นหรือเปล่าทุกคน
อันนี้ให้อาหารกวางได้นะไปเลย
กวาง
บ๊ายบายบ๊ายบายป๋าดูบ๊ายบาย
โอ้ นี่นี่นี่กวางกวางกวาง
แต่เพื่อนๆแต่ตรงนี้เราให้อาหารกวางกับมือเลย
นี่ทุกคน
เนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ย
นี่ นี่ไงอันนี้ของจริงนะคะ
เนี่ย
ของจริงของจริง
เขาอยู่ตรงเนี้ยครับเพื่อนๆ เนี่ยกวาง ไปไหม
นี่นี่ไงกวาง
ไปไหม ไป
อุตส่าห์เนี่ย
ทุกคน เดี๋ยวเราไปให้อาหารกวางกัน อ๋อ
แต่เดี๋ยวป้าไปเอา
นี่นี่นี่ นี่
พี่เกลจะนั่งตรงนี้แล้วก็ถ่าย
เฮ้ย เฮ้ยแกเห็นไหมนั่น ลงไปดูไหม
กวางกวาง
มาแล้วเพื่อนๆ
รถมาแล้ว
มาป้าพายให้มา เก็ตมาแม่พามา
เร็วมาเร็ว
เร็วเร็วเก็ตมาเก็ตมาให้อาหารกวางกันแล้ว
เกลเดินเลยลูกเดี๋ยวแม่พา
ไป ในพี่เกลให้เขาเลยเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้พี่เกล ป้าถ่ายรูปให้
เออจับไว้ลูกจับไว้ น้องก็อยากให้น้องก็อยากให้
ไม่ชอบป่ะหรอกอ่ะให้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 เขา
ให้ตัวนี้ตัวนี้น้องไม่ได้กิน
มาตรงนี้มาตรงนี้เข้ามาเข้ามาข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ไหม
อ่ะตัวนี้อ่ะตัวนี้เอาเอา โอ้พอเรายึกยือ
พี่เกลมาพี่เกลมาเขามองเห็นถาดไง
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ใช่เขา
พี่เกลมาอ่ะอ่ะโอเค เฮ้ยดูเขานะครับดูเขามากินอาหารกับพี่เกลนะครับ
น้องเกให้
โอ
ว้า
เขาเห็น้ถาด
พี่โอ้
แล้วความเคยชินเขาเห็นถาดเขาก็จะแบบวิ่งตาม